ปีศาจแดงสิ้นสภาพแพ้ไบรตันคาบ้าน ตรงกันข้ามกับหงส์แดงจ่าฝูโอ้กูเบื่อชิบหายเลยแม่งเอ้ยโกโก้แทนวะเบื่อชิบหายเลยแม่งเหี้ยอะไรเนี่ย
ปีศาจแดงสิ้นสภาพแพ้ไบรตันคาบ้าน ตรงข้ามกับหงส์แดงจ่าฝูงยาวๆ <laughs> หวานเจี๊ยบคืนวันอังคารนี้ตีสามศึกแชมเปี้ยนส์ลีกลิเวอร์พูลพบกับลิวจากนั้นคืนพฤหัสบดีตีสามยูโรป้าลีกแมนยูเจอกับแรนเจอร์ยูโรป้าลีกก็ไป วันเสาร์สี่ทุ่มพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลพบอิปสวิชในบ้านน่ะไว้ใจได้ส่วนคู่เอกดึกวันอาทิตย์ตีสองฟูแล่มพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด <laughs> โดนอีกมั้ง
ใครจะพบกับใครกูไม่สนแล้วทีมกูจะตกชั้นอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ทีมสเปอร์อยู่อันดับสิบห้า
บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วอ้าวเออเลย